จอบผมไม่มีครับบ้านนี้ใช้แต่พลั่วครับ
ไม่เรียกพีอันนี้เรียก
ห่าง
เออ
พูดผิด
เนี่ย อ่ะ นี่ครับทีมงานทีมงาน เออยิ้ม ฮะ ไอ้ยะ
ผลงานวันนี้ครับ
ก็มาดมกลิ่นด้วยสิก่อนใส่ลาบใส่อะไรเนี่ย
นี่
อืมโอ้ยเป็นสารแหน่ก็ไม่บอก
เออ
ก็สารเน่ไปกินกับลาบ
ผมพูดนึกว่าแง่เนาะ
What?
เอา
ก็สาระเนี่ย
เอา เอา
เอาสลัดเนี่ย
ครับ
เวเตโก้อยู่ไหนวะ
ปลูกผัก ปลูกผักหลังเลิกงานครับ อันนี้ไงพี่ แอร์ดรอป
เอ๊ะ
จุบหัวกันเลย
ส่งให้แล้ว
สวัสดีครับทำแปลงผักครับ โอ้ย ผมไม่มี เสียใจ เสร็จแล้วครับถึงเวลาปลูกนะครับ <laughs> โอเค ทำสลัดให้ดู ปลูกแล้วสองแปลงไม่พอ จอบผมไม่มีครับบ้านนี้ใช้แต่พลั่วครับ ตาย หลุมก่อน
สลัดครับสลัด
อืมก็สลับ โอ้
ไม่ต้องเจาะรูก่อนเอาโฮมี่น่ะ
ผมมีไม่มี
นี่นั่นไง
นั่นไงเขา
ตาสมพรทำให้ดูอะไปดูทำ
นี่ไง คุณลุงทำเออ เอาออกยังไงนี่
แงะออกเลย ดึงดึงมันขึ้น
นี่นะ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
นิ้วโป้งแหย่แล้วก็กัดไปเลย
อ๋อ
เออนั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องเอาลงลึก
นั่นแหละ ไม่ต้องหุมมี่หุมมี่ทำไม โป้งแหย่แล้วยัดไปเลย
ผมมีมันเสียเวลาครับ
อืม
บ่แมนเอาห้มมีจอข้างหนึ่งน่ะกะ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวปงก็ได้พี่
เออแล้วแต่
<laughs> นิ้วชี้ยังดี
อืม
แง่ๆไปเด็กดิกหน่อย
อืม
นิ้วกลางยังดี
ปักเก็บไว้ลูกเอา
ไปหาสายยางไปค้นฟ้า เพราะน้ำใช่ให้
อ่ะเป็นไงนะพี่ฟ้า เยอะหายเลยเอา
เออนี่แหละ
ฉี่ไปแล้ววันเนี่ย
เออใช่มันถี่เกิน มันต้องเอาเจาะอีกตรง ตรงกลางอีกตรงหนึ่ง
เป็นนี่เนาะ
ไม่ หมายถึงตรงนี้นะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ไม่เรียกทีอันนี้เรียก
ห่างพูดผิด
เออ ตรงเนี้ย
ที่ทุ่งหาร้อยสิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรู้
ทาสติกเกอร์
รอสติกเกอร์ ทีมงานคุณภาพ โอ้ย สรุปคือ
ผมปลูกคนเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูเด้อทุกเกม เอ้า <laughs> หลุดไปแล้ว โตไวๆนะ จะได้รีบกิน พี่แล้วทำไมเราไม่เพาะแบบนี้ปลูกอ่ะ
ขี้เกียจ
อันนี้ โอ้เยอะอยู่ จับทางไม่ทางไม่ถูก ใส่ไปรถ นี่ไง
ดูได้ดิ
<laughs> โอ้ยตาย นั่นไหนครับโอเค นี่ไง
หัดปลูกไว้จะพาไปปลูก
เอาแกะยิ้มแป้นเลยทีนี้เอา เอาตอนแรกพ่อแกไปปลูกฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ปลูกสองฝั่งฝั่งนี้ด้วยกับฝั่งนู้นด้วย
ไปปลูกฝั่งนี้ก่อน
อืม แล้วก็ให้ก่อนไปทำฝั่งนู้นด้วยไง
เออเดี๋ยวผมไปทำ ถ้าพี่ต้องถ่ายถ่ายให้ผมนะ
เออ
นั่นแหละ
พอตอนนี้ปันว่าพี่ว่าไทยให้ดิดุ
โอ้ แปลงเดียวก็พอแล้วมั้ง เวลามันโตมันถี่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ปลูกผักกินนะครับ ผักให้เท่าแกแต่ลูกน้องกินก่อน
โต โตตอนไหนกูกินตอนนั้นนะ
<laughs> ดู ผมคอยดูเสมอดิรดน้ำพรวนดิน ทุกขั้นตอนต้องลงมือทำ นั่นไง เย้าเย้าโตเร็วๆนะเย้า
พูดภาษาบ้านสิ
นะ
พูดภาษาบ้านสิ
ภาษาบ้าน
อืม
พูดว่าไงดีแล้วก็รดน้ำครับ
เอา
รดน้ำให้ผักครับโตไวๆนะครับจะได้กินเร็วๆ หรือว่าเรา ขุดหลุมตื้นไปพี่
ทำไม
มันล้มแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวมันก็ตั้ง
บัวเดียวก็พอแล้วนะ
อีนี่อีกบัวอีกสองนี่ไม่แปะไม่ลดเหรอ
อันนี้เมื่อเช้าผมฉีดแล้วนะแต่ว่าตอนเย็นก็ฉีดใหม่ก็ได้ อืม น้ำ ไม่มีครับ มีแต่น้ำ
โก้ตักมาให้ตักจากถังดำน่ะ
แปลงนี้ก็ปลูกแล้วครับ ปลูกด้วยเมล็ดครับ สกอยอเตี๋ยวแม่ โอ้ยโหเจ็ดเตี๋ยวเลย โอ้ยอเตี๋ยวถ้ามาถมมาแล้วดิ มาตะลุเนี่ย <laughs> ผมมีที่จับน้องเลย ผมก็ฉลาดหน่อย รถน้ำนี่ของใครพี่
ของเท่าแก่
แก
อืม
เฮ้ยมันขึ้นแล้วหรือเปล่าพี่เนี่ย
ย่า
อุ้ยผมว่าไม่ใช่นะ
ย่า เย็บ
โอเค เสร็จแล้วครับ จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ